ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนี่อันนี้ขออนุญาต ให้ดูนะฮะว่า น้องก็น่าจะดื่มมา หรือไม่ก็เพลีย ในการทำงานนะฮะ นี่มาถึงปากซอยแล้วเราจะไปส่งเขายังไง คุณน้องครับ คุณน้องครับซอยแปดสิบเอ็ดแล้ว ซอยแปดสิบเอ็ดแล้ว เข้าเข้าไป ยังไงต่อ ซอยแปดเอ็ดแล้ว
ครับ
แล้วไปยังไงต่อครับ
อืม
แล้วไปยังไงต่อ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ไม่ไม่ถึงละอ่า
ฮะ
พี่น่ารักมาก เลี้ยวขวาครับ
ตรงนี้เหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
มองว่าอะไรเนี่ย
<laughs> ก็ต้องดูแลตัวเอง
เท่าไหร่คะ
ร้อยสิบห้าบาทครับ ดื่มกับเพื่อนเหรอ
ใช่วันนี้วันเกิดหนูไง
ฮะ มันเกิดคุณ
ใช่
โอเค Happy Birthday
เอาค่ะ
<laughs>
เมาแอนมากเนี่ยปวดหัว
ครับ
ขอห้าดิ
โอเค ไม่เป็นไร
สองร้อย
ร้อยสิบเจ็ดเอง พักก่อนก็ได้ เพราะว่าเรา
โอ้นะ เมามากเนี่ย
<laughs> แป๊บเอา
น่าครับ ให้ให้
ฮะ
ให้มาเลย
โอ้ยสองร้อยเลยนะ โอ้โห
ครับให้ไปดิ
Happy Birthday นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ก็บอกว่า
โอเคนะฮะเรียบร้อยครับส่งเขาถึงตึกของเขาแล้วครับเดินไปแบบ แบบเป๊ะๆหน่อย <laughs> โอเคนะก็ มีเห็นอยู่บ่อยๆนะ นี่ขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ตกลงถึงหรือยังทำไมเดินเอาทำไมเดินไป งงงงงงเธอเธอลง แล้วยังไม่ถึงเอาเป็นอยู่เป็นเพื่อนเธอก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ยังไม่ถึงเหรอก็ขึ้นรถก่อนดิเดี๋ยวก็ขึ้นรถก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเราถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอเขาบอกว่าถึงแล้ว โอเค ถ้าถ้าแบบว่า บ้านหลังนี้คือบ้านเขา สำเร็จภารกิจในการส่งเขาแล้วนะฮะ